เราไม่สัญญา
ฝันดี
ฝันดีเลย
ว่างวดนี้มันจะมีแปดนะศูนย์มาอีก
สวัสดีทุกท่านนะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube บ่าวศักดิ์คักอโรจน์นะครับผมวิสุภาพรน้องนาเดียนะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมเดินทางมาที่อำเภอภูสิงห์นะครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับผมวันนี้เรามาตาม นะครับผมฝันโค้งสุดท้ายนะครับผมหลังจากที่เรามาวันนั้นนะครับผม ต่องวดของแม่ผมหอมนะครับผมผู้หญิงที่มีผมยาวแล้วก็มีองค์อยู่กับท่านด้วยวันนั้นเราทำพิธีนะท่านผู้ชมครับท่านก็ได้ปล่อยตัวเลขให้เราใช้ผมยาวๆของแม่นะครับผมเขียนใส่กระดาษให้เรา นะครับผมย้ำว่าเป็นตัวไหนอะไรยังไงนะหลายท่านก็ได้เห็นแล้วนะครับผมใครที่เห็นคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะท่านผู้ชม นะครับก็ นะครับฝากทุกท่านนะครับผมใครที่เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับวันนี้ก็ มากับรถคันนี้เหมือนเดิมนะท่านผู้ชม นะครับผมมารถคันนี้เหมือนเดิมนะครับ เก้าหกแปดห้านะท่านผู้ชม นะครับก็อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับท่านผู้ชมนะครับผมก็ อย่าลืมอย่าพลาดนะท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวเราค่อยไป ติดตามนะครับตอนนี้พี่ๆก็มากันหลายช่องเลยนะท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปสอบถามนะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆนะครับผมขอบคุณทุกแรงใจโค้งสุดท้ายวันนี้ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆทุกท่านเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับกับแม่ผมหอมคนผมยาว นะท่านผู้ชมครับไปด้วยกันเลยนะครับ สวัสดีครับแม่สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมแม่ผมหอมนะครับวันนี้ก็เราเดินทางกันมาหลายคนหลายช่องนะครับผมเนาะนะครับวันนี้ก็มาตามนะครับผมสลับแม่ผมหอมของเราโค้งสุดท้ายนะครับ
จ้าสวัสดีค่ะ จ้า
วันนั้นเรามาทำพิธีวันนั้นตรงกับวันพระด้วยไหมพี่
วันพระวันนั้น
ใช่ไหม
อืม
ที่เราตามมาต่องวดวันนั้นที่แม่ทำพิธีวันนั้นตรงกับวันพระเนาะ
ค่ะ
แต่ก็ออกลาวไปด้วยนะวันนั้นนะ
อืมปังมากเลยนะผู้ชม
อืม
แล้วหลายๆท่านที่ได้ติดตามแม่ผมหอมนะครับก็จะรู้ว่าของแม่นี่เข้ามาหลายงวดแล้วนะ ทั้งเพื่อนบ้านทั้งรัฐบาลไทยนะพี่พันธ์เนาะ ครับผมก็สลับคะ คะกันไปมานะท่านผู้ชมนะครับ หลายท่านมี เอฟ ซี เขาบอกว่าเขาชอบผมแม่มากเลยนะ เออ
ผม
ผมสวย
สวยผมสวย
ความแปลกเนาะ
ใช่ครับผม
ไม่ได้มีกันทุกคน
ใช่ครับผม
ไม่ไม่ได้ยุ่งเนาะมันเป็น
จ้า
เหมือนก็พับไว้เลยเหมือน
อืม เป็นไปได้ยังไงหลายท่านก็ถามผมมาอยู่นะ <laughs> นะครับผมก็
เคยเคยเห็นแต่เป็นก้อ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 นลงมานะแต่ว่าของแม่มันจะเป็นแถวลงมาสวย
เออใช่ครับ อืม แล้ว วันนี้นะท่านผู้ชมครับก็อย่างที่ว่าเนาะนะครับเป็นโค้งสุดท้ายของงวดวันที่หนึ่งคุณแม่มีความฝันอะไรไหมครับโค้งสุดท้ายงวดนี้
แม่มี ไปวัดเมื่อวาน
อ๋อไปทำบุญแล้ว
ไปทำบุญ
ครับ
ได้โค้งสุดท้ายมา
อืม แต่ไม่ได้ไม่ได้ฝันใช่ไหม
เดี๋ยว เดี๋ยวแม่จะปล่อยไม่ได้ในฝัน
อืม แล้วหลังจากที่แม่ขึ้นไปที่เรามาวันนั้นเนี่ยที่แม่ได้อะไรนะเขาเรียกว่าเป็น
กุญแจโอ้ย
ไม่ใช่เป็น
อ๋อพวง
ชุดชุดไหว้นะนะที่แม่นำขึ้นไปบนห้องเป็นยังไงบ้างครับแม่วันนั้นที่เราไม่ได้ขึ้นไป
อ๋อ ฝันดี
ฝันดีเลย
ฝันว่าขับรถสีขาวขับรถยนต์ด้วย
โอ้
<laughs> ขับรถ
ฝันว่าได้ขับรถยนต์สีขาวจำทะเบียนได้ไหมแม่
จำไม่ได้เพราะ
อืม
เพราะแม่ขับรถแล้วแม่ก็ลงมาแล้วก็มา ไอ้ขี่มอเตอร์ไซค์ตัวเองเนี่ยมันหัวมันหลุดหมดเลย
อืม
หัวหน้ากากมันอ่ะ
อ๋อ หัวหลุด
มอเตอร์ไซค์นี่แหละ
หลุดออก
ก็หลุดออกมอเตอร์ไซค์ใหม่
เอา รถมอเตอร์ไซค์ใหม่มีทะเบียนยังแม่
ก็ทะเบียนมันยังไม่ได้
อ๋อ
นี่วันที่ อะไรสามสิบแล้วเขาให้ไปเอา
อ๋อ
ทะเบียนนี่เดี๋ยวจะได้โค้งสุดท้ายนี่แหละ
ต่องวดหน้า
โอ้โห
งวดหน้า
ทะเบียนต่องวดหน้า
นะครับผม
จะแม่แม่จะให้เอ ไปแล้วอะไรเอ๊ะไม่ได้ไม่ได้ให้บอกวันนั้น พวงกุญแจอะที่แม่
เออพวงกุญแจให้อยู่
พวงกุญแจ
พี่ พวงกุญแจวันนั้นอะไรนะ
ยังไม่ได้ให้วันนั้นแม่ฝัน
ยังไม่ได้ให้พวงกุญแจแม่ยังไม่ได้ให้แม่ยังไม่ได้ให้เลขอ่ะ
ไอ้ที่แม่ให้ตอนนั้นแม่ฝัน
มา
อันนี้เลขพวงกุญแจที่แม่ฝันอันนี้คือแม่ยังไม่ได้ให้
เออ เออ
อ๋อ
ค่ะ
พวงกุญแจมันเป็นพวงกุญแจแม่ใช้อยู่ทุกวันเนี่ยแต่ว่า
ครับผม อืม
แต่ว่าแม่ขับรถสีขาวว่าถอยไม่ได้นะแม่จะเดินแต่หน้าไป <laughs> ขับ
อืม
ว่าถอยไม่ได้ใส่เกียร์ถอยก็ไม่ได้ว่า
อืม
ไปเดินหน้าเลยรถปิกอัพใหม่เลยนะปิกอัพสีขาวอ่ะขับได้ยังไงอ่ะ
ไม่แกะกล่องเลย
<laughs> ขับได้แบบฝันนะในฝันนะขับ ไปริ้วเลยว่าวู้ขับ
ครับ จากที่แม่ขับรถไม่เป็น
เออไม่เคยขับหรอก
แต่ก็ในความฝันขับเป็นและได้ครอบครองด้วยใช่ไหมครับโอ้โหโชคใหญ่นะครับนี่
เออขับเป็น
ผมว่านะ
จะแตกสองตัวสามตัวเลย
อืม ทั้งรถมอเตอร์ไซค์ก็สองล้อเนาะ
แล้วเลขพวงกุญแจแม่
แล้ววันนั้น พวงกุญแจมันมีห้าสามศูนย์
ห้าสามศูนย์
ห้าสามศูนย์
แม่ซื้อไว้แล้วหนึ่งใบ
อืม
พวงกุญแจใหม่รถใหม่ลูกสาวออกให้ลูกชาย
อืม ครับ
เออเนี่ยแหละ เป็นพวงกุญแจที่แม่ใช้อยู่วันนั้นมันออกรถเครื่องเออมันออกเครื่องรถไง
อืม ครับ
แปดหกห้า
อื
เต็มเต็มเลยสาม
เลย
ม
ตัว
เออสามตัวเต็มเต็มเลย
ครับผม
ทีนี้แม่จะให้เลขพวงกุญแจ
เลขพวงกุญแจนะครับผม
เลขพวงกุญแจมันที่ใช้อยู่นะมันห้าสามศูนย์
อืม
แต่ว่า งวดนี้มันจะมีแปดนะศูนย์มาอีก
อืม
เลข
แปดก็มีศูนย์ก็จะมาอีก
แปดก็มีศูนย์ก็จะมาอีก
นะครับท่านผู้ชม
ศูนย์จะมาอีกนะงวดนี้
อืม ครับ
ไม่รู้จะมาบนหรือล่างนะ แต่มั่นใจศูนย์
เหมือนแม่มั่นใจมากเลยใช่ไหมครับศูนย์
มั่นใจศูนย์
ศูนย์ มั่นใจ ศูนย์มาอีก
ศูนย์อะไรหรือเปล่า
งวดแล้วไม่ได้มาเนาะ
มา
งวดที่แล้ว
ฮะ
มา
มาแม่
เหรออ๋อศูนย์ห้าไงเนาะ
เราเราไปที่ ตรงนั้นอ่ะ
ครับที่
อ๋อใช่ใช่
ที่ทุ่งนา
เฉียดไปแต้มเดียว
ลืม
ครับ วันนี้มีศูนย์อีกแล้วฝันเห็นรถสี่ล้อไม่ใช่สี่ศูนย์ศูนย์สี่ป่ะเนาะ
เออใช่
<laughs>
มันเป็น พอมันได้ขับ รถไอ้ทีละครั้งนะมันจะเป็นหนึ่งนะ
อืม
เออมันจะเป็นหนึ่งเพราะเราขับรถยนต์แล้วมาขับมอเตอร์ไซค์น่ะ
อืม ครับ
เออมามามาขับมอเตอร์ไซค์แล้วที่นี่ รถใหม่เลยหน้ากากมันหลุดหมดเลยหน้ากากเนี่ยรถเมล์นี่แหละ
อืม
ค่ะ
ครับ
เออ ก็เลย
หน้ากากหลุดหมดเลย
ไม่ว่าแล้ว ไอ้จะมันจะมี
หลุดออก
เออหลุดออกหมดเลย
แล้วก็ออกจริง
เออ มันก็จะออกที่
เออ
ๆมันก็จะออกจริง
ออกอะเนาะเออ
อืม
ๆนะครับ
มันเหลือพวงกุญแจนี่แหละยังไม่ได้ให้เลขอ่ะ
อืม
สามตัว
เออห้าสามศูนย์
อืม
เสียดายเนาะทะเบียนน่าจะมาทันเนาะ
ใช่
ทะเบียนได้สามสิบ ก็ให้ไปเอา
ทะเบียนได้วันที่ สามสิบ มันก็เข้ากับแม่ฝัน
อืม
สามศูนย์
นั่นแหละ
เออ
เนาะ
ใช่
นั่นแหละเขาว่าเขาให้ไปเอาสามสิบ
อืม
อืม โอ้
ทะเบียนรถ
แต่ฟันตรงว่าแม่ฟันดีด้วยเกี่ยวกับเรื่อง
มันไม่ได้บังเอิญเลยเนาะ
เออ
กุญแจด้วยเกี่ยวกับเรื่อง
อืม
ไขกุญแจให้กุญแจ
ขับรถด้วยเนาะ
สองพวงบ่แม่วันนั้นที่แม่ฝัน
อืมได้ได้สองสองอัน
ได้กุญแจสองพวง
ครับเกี่ยวกับเรื่องกุญแจด้วยนะ
กุญแจกุญแจไอ้เป็น ไอ้รูปสิงห์ด้วย
รูปสิงห์
จ้ะ
อืม
อืม
เขาสลักกุญแจนะเป็นรูปสิงห์หัวสิงห์อ่ะ
อืม
อันนี้ฝันตรงงวด
แต่นี่สงสัยว่าจะมาไอ้ ข้างบนหรือข้างล่างเนี่ยมัน เลขนะมันจะสลับกันได้
อืม
ถ้าถ้าแม่เคยให้นะเลขนะ
ครับ
นะ คือถ้าซื้อนะจะซื้อตาม
อืม เอากระดาษ
ก็ ลองได้เนาะท่านผู้ชมนะครับก็ถือว่าฝันของแม่นี่เกี่ยวข้องกับรถรถ
รถ
แล้วก็กุญแจอะไรมาตลอดจนถึงโค้งสุดท้ายแม่ยังฝันว่าได้ได้รถ
ขับรถ
ได้ขับรถอีกแล้วก็รถมอเตอร์ไซค์แม่ก็
อืม ขับจนหลุดอะหัว
หลุดละ
เออ
หลุดอะ
หัวหลุดเลย
อืม
หลุดหรือว่าออกหรือว่าหล่น
ใช่
หรือว่าออกนะครับ
หล่น
ก็ไม่แน่นะท่านผู้ชมนะครับ
หลุดออกจากอันนี้เลย
รถออก เลข
อืม
หน้ากากมันอ่ะ
ออก
ค่ะหน้ากากหลุดออกจากแฮนด์
อืม
มันเออหลุดออกหมดเลยมันเหลือแต่โครงมัน
เลย อืม
ครับ
แสดงว่าเลขออกหรือรถออก
แสดงว่าเลขออกเนี่ยเนาะ
อืม
รถออก
เลขออกในพวงกุญแจก็เป็นไปได้นะ
เลขในกุญแจมีไหม
เนาะ
มีห้าสามศูนย์
ห้าสามศูนย์นะเห็นไหม
สามศูนย์
สวยงาม นะครับ
แล้วทะเบียนรถที่แม่ขับ รถกระบะล่ะ แม่ก็ไม่ มันคือ
ไม่จำไม่ได้
ไม่เห็น
มันไม่มีทะเบียนเนาะ
อืม
ไม่ไม่ได้เห็นไม่ได้
อาจจะให้กับเลขกุญแจแม่ก็ได้
ไม่ได้ดู
เออส
เดี๋ยวแต่ว่าแปลกนะคนไม่เคยขับรถปิกอัพมันได้
สงสัยนะมันมัน
ใช่
เออขับ
ขับเป็นนี่
ใช่
เป็นรู้ว่า
เหมือนได้ครอบครองจริงๆเลยเนาะ
อืม
เป็นโชว์ใหญ่แล้วแม่
งวดนี้สามตัวตรงๆนี่
ได้ขับรถยนต์
ขอให้แตกเนาะ สามตัว
ขอให้แตกสามตัวตรงๆ
ในโค้งสุดท้ายเนาะ งวดวันที่หนึ่งกันยา สองห้าหกแปดนะคะ แนวทางของแม่ผมหอม
แล้วค่ะนะคะครบทุกหมายเลขแล้วเดี๋ยว
นะครับท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวรอนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยว อ่ะ วันนี้นะครับผมดูเหมือนแม่จะชอบนะครับผมแล้วก็มี อ่า
ไม่ว่าอะไร
แล้วก็มีตัวเลขที่แม่ชอบแล้วก็ตัวเลขที่แม่มั่นใจด้วยนะครับผมงวดนี้ก็อย่าลืมนะครับผู้ชมนะครับผมทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น
ลายตาไม่มี
นะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณการรับชม
เออเอานี่ก็ได้
วันนั้นเอฟซีใครที่จำได้นะครับ
อันนี้ไม่ค่อยเห็น นะ
วันนั้น แม่ร้องไห้เลยนะวันนั้นเนาะ
ใช่
ที่ทำพิธีเหมือนแม่ปลื้มอะไรนะครับ
องค์ลงมาร้องไห้
องค์ลงมาร้องไห้เลยนะวันนั้น นะครับเป็นบรรยากาศที่แบบ ผมเห็นยังร้องไห้ด้วยเลยปลื้มปิติ
โอ้ สังเกตดูแม่จะเลือกเอาหมึกสีแดงนะ
ดีใจ อืม
อันนี้โค้งสุดท้าย แม่ให้เลขใหม่
ครับผม
อืมบ่บ่ติดเลย
อืม มักบติดบ้าง
เปิดอีกข้างหนึ่งแม่เปิดด้านใหญ่
อ่ะออกได้แม่เด้อ อ้าวได้แล้วครับ
มาแล้ว
สามศูนย์ ห้าสามศูนย์
ห้าสามศูนย์
อ่าสามสอง
ตัวเดียว
นี่แหละตัวเดียวเลขที่แม่
หมึกบ่ติดบ่
ตัวเดียวเม็ดเดียว
โอ้
อย่างที่บอกไว้เมื่อกี้นะครับผม
กระดาษมันซีจางเลยนะก็เลย
หนึ่ง สี่ หนึ่ง
หนึ่งสี่หนึ่งห้า
ห้า
ไว้นะครับ
อ๋อนะครับท่านผู้ชม
ห้าสามศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งห้า หมึกมันไม่ค่อยติดเหรอแม่
อืม
มันต้องสีน้ำเงินไม่ต้องสีน้ำเงิน
นะครับท่านผู้ชม
ใครใครก็ได้อะ ดูเอา
แม่บอกว่าแม่ชอบสีแดง
ดูเอาครับ
ชอบสีแดง
ก็จัดให้แม่สีแดงไปเลย
สีแดง
เขียนพับใส่ไหมไหมมันไม่ค่อยเห็น
ห้าสามศูนย์
ได้
เนาะ
ครับห้าสามศูนย์กับหนึ่งสี่
ทับหน่อยอืม
ไปเขียนพับใส่ไหมนะแม่มันไม่
เดี๋ยวให้พี่
อืม
ค่อยเห็น
มณีนะครับเขียนทับอีกครั้งหนึ่ง
นี่เขียนไอเออไอซีไอซีนี่
สีนั่นบ่โอ้มันไม่ค่อยติดเลย
เออมันไม่เคยติดมันหมดแล้ว
มันหมดจริงๆดัน
ถ้าตามความคิดแม่ว่าฝันแบบนี้มันจะมีโชคไหมครับแม่ฝันเกี่ยวแบบนี้ถ้าแปลความฝันแบบ น่าจะมีโชคเนาะ
จะมีโชคเพราะแม่ฝันมัน ฝันเกี่ยว กับไอ้ที่ที่ที่แม่ให้ไปนะ
อืม
ฝันต่อๆกันคล้ายๆกันเลยตลอด
ได้ ได้ แม่ฝันว่าเกี่ยวข้าวด้วยเกี่ยวข้าว
อืม เกี่ยวข้าว
อืม
มันไม่ติดจริงๆ
อืม
ก็ฟันเกี่ยวเกี่ยวหมดเลย
เต็มที่เลย
เออเกี่ยวหมดเลยฝันว่าเกี่ยวข้าว
ครับ
เออมันก็ชัดแล้ว
ครับ ฝันว่าได้เกี่ยวข้าวด้วยนะท่านผู้ชมนะครับ
อืม นู่นเจ้าของอินทผลัม
อืม
นู่น ไปไหนไม่รู้เนี่ย
อ่าชมนะครับดู
ไม่โชว์
ครับ
นะครับผม
มาโชว์เลยคน
มาแล้วครับ เลขรางๆครับว่าอันนี้รางๆครับ
ห้าสามศูนย์หนึ่งสี่แล้วก็หนึ่งห้านะครับผมโค้งสุดท้ายนะครับผมสำหรับแม่ผมหอมนะครับที่เอฟ
สี่เลยนะฮะ โค้งสุดท้ายเลข จางๆเลขรางๆครับก็ดูเอา
ซี ได้ติดตาม นะครับผมวันนี้เราก็มาติดตามถึงบ้านเลยนะครับผม กลัวเอฟซี
หนึ่งกันยานะครับร่วมวันจันทร์นะครับ
จะพลาด นะครับ
ช่วง
เลขสวยมากเลยครับแม่ มีแม่มีตัวไหนที่ชอบมากที่สุดไหมครับหรือ ชอบทั้งหมด
แม่ชอบหนึ่งห้า
ชอบหนึ่งห้า
กับหนึ่งสี่
หนึ่งห้าหนึ่งสี่
อ๋อ หนึ่งห้ากับหนึ่งสี่นะครับแม่ชอบเป็นเป็นล่างนะแม่เนาะ
อืม
อ๋อแม่ชอบเป็นเลขล่างนะครับผม ก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะท่านผู้ชม นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ห้าสาม ครับ จากความฝันของแม่นะครับผม แต่ผมยังชอบสี่ศูนย์อยู่เลยนะ
อืม
เพราะว่าแม่ได้ขับรถสี่ล้อนี่ ครับก็ไม่เป็นไรนะเอฟ
เขียนดูเลยไหม
ซี นะครับก็แล้วแต่
อืม
สี่ศูนย์
เอฟซี นะครับผมจะ
เขียนไปสี่สี่ศูนย์
สี่ศูนย์เหรอ
อืม
ใจด้วยหน่อย นะครับผมว่าถ้าแปลตามความฝันนะได้ครอบครองรถสี่ล้อ
อืมแม่ขับรถ
ขับเองด้วยจากคนที่ขับไม่เป็นอ่ะ
สีขาว
ครับ จากคนที่ขับไม่เป็นแต่มาขับเป็นนะครับก็ได้ครอบครองอีกต่างหากก็ไม่แน่นะท่านผู้ชมนะครับเพราะว่ารถมันสี่ล้อนะครับ ส่วนห้าสามศูนย์นี่มาจากกุญแจรถ
กุญแจรถ
รถมอเตอร์ไซค์ที่
รถมอเตอร์ไซค์
เจรถ
ที่กาบมันหลุดน่ะอืมครับผม
ที่
ห้าสามศูนย์
ครับคือ
ห้าสามศูนย์
มีที่ไปที่มาทั้งหมดนะครับท่านผู้ชม
เสียหมดแล้วมัน
หนึ่งสี่เลขฝันนะแม่
หนึ่งสี่เลขฝัน
หนึ่งสี่เลขฝัน
ครับ
หนึ่งห้าก็เลขฝัน
สี่หนึ่งห้า
อืม
สี่หนึ่งห้าเลข
เลขฝันห้าสามศูนย์เลขแชร์
เพราะ เฮ้ยฝันเห็นน้องชาย มันกระโดดโลดเต้นมันดีใจอะไรไม่รู้มันเต้นร้องไอ้
อืม
ร้องรำทำเพลงเพราะมันตายอายุมัน
ครับ
ห้าหนึ่งพอดีเลยแม่ว่าเลยใส่หนึ่งห้า
ห้าหนึ่ง
อืม
ครับผม
น้องชายของแม่
ครับ
เออของเออ
แม่ยกขึ้นอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเราเพิ่มเติมสี่ศูนย์
แม่แม่
อืม
ขออนุญาตเอาผมลงมาด้วยแม่เดี๋ยวเปิดผมให้
เออ
ไป
แม่
ยกตัวเลขกันถูกต้องแล้วเพราะแม่เพิ่มสี่ศูนย์นี่
เอาเพิ่มมา
ครับผม
ครับผม
ตามนั้นนะท่านผู้ชม
ครับเดี๋ยว ครับ ครับคุณแม่เอาผมแม่ลงเปิดผมให้
อืม
เอฟ ซี ดูนิดนึงแม่ขออนุญาตดูผมแม่นิดนึงแล้วค่อย
ไปทางน้ำ
มาทุกครั้งต้องดูทุกครั้งครับ เดี๋ยวหาว่าของปลอม
ของจริงนะครับ
ของจริงมาแล้วนะท่านผู้ชมของจริงมาแล้ว
อืม
โอ้โหยาวขนาดนี้เลยครับท่านผู้ชม ยาว ของจริงของแท้ครับ
ของจริง ของแท้ครับท่านผู้ชม
ของจริง
โอ้ยาวมากเลย
ยาวมาก
ยาวยาวกี่
ยาว
อืม
เมตรแม่
ถึงไม่ถึงเม็ดแล้วมั้งยังยังไม่ถึง
อืม
เดี๋ยวเราจะ
เอาแม่จับ
นี่เข้าทางนี้ก็ได้
นำโชค อืม เรานำ
เข้า
ประมาณประมาณเม็ดหนึ่งไหมครับแม่
โชคเลยครับผม
อืม
ความยาว
เข้าทางนี้เออน่ะ
ใช่ไหมพี่นรินทร์ประมาณเม็ดหนึ่งเนาะความยาว
ประมาณ
โอ้
น่าจะเกินครับ
เกินครับ
เกินบ่
เกินเม็ด
เกินเม็ดอ่ะ
น่าจะเม็ดสี่สิบแล้วนี่
โอ้
เม็ดสามสิบเม็ด
เม็ดสามเม็ดสี่เม็ด
อืม
อืม
เม็ดยี่
ครับราวนั้นครับ
ครับ ประมาณนี้
อันนั้นท่านผู้ชมนะครับผม
ยาวมากครับท่านผู้ชม
แม่ไว้ นานกี่ปีครับเนี่ย
ไม่รู้ตั้งแต่ปีห้าหนึ่งอ่ะ
เลขมงคลห้าหนึ่งกับหนึ่งห้าเลยครับ
ตรงเลขด้วยแม่
อืม
นี่ครับท่านผู้ชม
โอ้
ห้าหนึ่งแม่จำจำความได้อ่ะ
ตั้งแต่ห้าหนึ่งหนึ่งห้าเอ้า
อืม
ห้าหนึ่งจริงๆแม่จำความได้
ห้า ครับ อันนี้มันกล้าวเองเลยใช่ไหมแม่
ปีห้าหนึ่ง จ้ะ
อืมมันม้วนที่มันเห็นเป็น
ตั้งแต่ปีห้าหนึ่ง
อืม
มัดๆคือมันม้วนเองครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ แม่ไว้ตั้งแต่ปีห้าหนึ่งนะครับ
แปลกไหมครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะอ้อมไปดูด้านหลัง เป็นยังไงนะครับ เอฟ ซี และท่านอยากชมขออนุญาตด้วยแม่เด้อ
หนักบ่แม่
ไม่หนักอืม
เอาแม่ถือถือเลขกันนิดหนึ่งแม่ถือ
นุ่มๆบ่
อ๋อ
เลขเลยครับเลย
อ๋ออ๋ออ๋อจิ้มเลขแล้วมัน
เป็นภาพนิ่งของแม่มานะครับ
อ๋อ
ครับผมครับ
โอ้โห
จิ้มแล้ว
ภาพนี้สวยมากครับ
แม่ชอบตัวไหนอ่ะ แม่ชอบตัวไหนนะแม่เอาผมแม่ที่แม่บอกว่าแม่ชอบมากิน
ไม่ชอบไอ้สี่หนึ่งกับหนึ่งห้า
เลขจะ
ห้าหนึ่ง
อืม
ผมจะโชว์จะจิ้มเลขให้แม่ดู
ไม่ชอบเลขนี้
อืม หนึ่งสี่นะครับผมที่แม่ชี้ไปนะครับผม
สี่เนาะ
หนึ่งสี่นะครับหนึ่งสี่หนึ่งห้านะครับผมท่านผู้ชมครับที่แม่ชี้นะครับผม
สี่เราเป็นแนวทาง ผมหอม คุณไว้ตั้งแต่ปีสองห้าห้าครับท่านผู้ชมยาวมากครับ
อ่ะขอให้ปังๆเฮงๆกันทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้โค้งสุดท้ายนะครับผม
สุดท้ายปล่อยเม็ดเดียวจริงครับ ไม่มีเลขอื่นปะ มาเลยครับมาครั้งเดียวเม็ดเดียว
โอเคนะครับท่านผู้ชมนะครับผม
ครับเลขแต่ความฝันนะครับก็ขอให้เฮงๆรวยๆทุกคนนะครับใครที่เห็นคลิปนี้
โค้งสุดท้ายนะครับผมท่านผู้ชมครับขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆรวยๆทุกท่านนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ารับชมครับผมสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผม
สาธุ